สวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ CEO ของแบรนด์ Medileen ค่ะ
สวัสดีครับ หมอป้อพันตรีนายแพทย์อุกฤษเจือพสุนทร Bwell Clinic นะครับ
สวัสดีค่ะ หมอฟ้าวันวิพุทธสรรพสิทธิ์วงศ์นะคะ หมอเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ป้องกันและเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ
ทำไมเรา3คนถึงร่วมงานกันนะคะ ก่อนอื่นจิ๊บต้องบอกก่อนว่าจิ๊บเนี่ยเป็นลูกค้าพี่หมอป้อเนี่ยมานานมากๆนะคะ ก็คือจะทำ Ulthera แล้วก็จะใช้เรื่องศาสตร์ของการฝังเข็มเพื่อชะลอวัยเนี่ยมาตลอดจนแบบจิ๊บก็ได้พูดคุยกับพี่หมอว่าจิ๊บอยากจะมี Product ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับ Supplement ที่แบบเป็นการดูแลจากภายในเพื่อชะลอวัยได้อย่างแท้จริงนะคะ
แต่ถ้าเราจะเอา concept เนี้ยมาเปลี่ยนเป็น Product เนี่ย คนแรกที่พี่นึกถึงให้อยากมาช่วยดูเรื่องสูตรเนี่ยก็คือคุณหมอฟ้า
บอกว่าเอ้ยเนี่ยรู้จักกับเพื่อนอีกคนนึงชื่อคุณจิ๊บนะเขาสนใจจะทำผลิตภัณฑ์เหมือนกัน เราเป็นหมออย่างเดียวเนาะเราก็จะถนัดแบบว่าดูแลคนไข้ต้องสั่งวิตามินยังไงออกกำลังกายยังไงกินอาหารยังไงใช้ฮอร์โมนแบบไหนเนี่ยพอมีโอกาสได้มาลองทำก็รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้นน่าลองก็เลยได้มีโอกาสมารู้จักกับคุณจิ๊บค่ะ
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งค่ะคุณจิ๊บที่ฟ้าภูมิใจมากๆคือการที่เราส่งตัวเขาเรียกว่า compound หรือว่าตัวสูตรวิตามินของเราอะทั้งหมดเลยส่งไปตรวจที่แลบหรือว่าห้องตรวจต่างประเทศที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ได้มาตรฐานก็คือชื่อว่า
สูตรทั้งหมด
LifeLink ที่ประเทศสเปนเนาะแล้วก็การที่เราส่งทั้งเขาเรียกว่าวิตามินทั้งสูตรไปตรวจเนี่ย
ไปทำวิจัย
มันเป็นสิ่งที่ฟ้าถือว่าสำคัญมากเหมือนที่คุณจิ๊บเห็นวิตามินชะลอวัยมันเยอะมากบางตัวนี่ก็คือเขาก็จะบอกว่ามีตัวนี้ที่ช่วยชะลอวัย
ใช่
แล้วก็ใส่เพิ่มตัวนั้นตัวนี้เข้าไปอีกมันจะได้ช่วย1 2 3 4 5 แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่เราต้องรู้ก็คือบางทีของที่ดี1ตัวแต่ไปรวมกับของตัวอื่นการออกฤทธิ์ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเคยได้เขาเรียกว่าการทดลองมาบอกว่าตัวเนี้ยมันช่วยชะลอวัยช่วยอันนี้นะ
ใช่
A บวกกับ B อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เป็น A บวก B ก็ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าเลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ฟ้าภูมิใจมากๆว่า Product ของเราสูตรที่เราคิดอะเราส่งไปตรวจว่าสูตรนี้แหละ
ค่ะ
มันจะต้องชะลอวัยจริงๆ
สุดท้ายนี้นะคะ จิ๊บอยากจะฝาก Product Medileen Be Well นะคะไว้นิดนึงคือ Product ตัวนี้เป็นความภูมิใจของเรามาก ตั้งแต่การเลือกสารสกัดตั้งแต่การส่ง Product ไปทำวิจัยที่สเปนนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่จิ๊บภูมิใจมากๆเลยคือ Product ตัวนี้ไม่เป็นพิษกับร่างกายเลยค่ะ
แน่นอนครับ เพราะว่าแม้กระทั่งขั้นตอนการทดสอบประสิทธิภาพที่เราทำกันเนี่ยก็ใช้เวลา1 ปี
ใช่ค่ะ
จนถึงตอนนี้หมอก็ยังทานอยู่ทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มทุกค่าเงินที่จ่ายแน่นอนค่ะ